นะ เชื่อได้แค่นี้เลยอะ
เอาต่อแล้ว
อีกสักเกมปะ
ผมว่าเราสร้างให้มันแคบลงมาแล้วเรายืนแบบยิงจุดเดียวกันอ่ะมันจะได้แบบช่วยกันทำ damage อ่ะ มันจะมันจะเคลียร์มอนไวกว่าไหม
ลองดูลองดูสักคืนที่สิบ
อ่ะเชนซอ
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเคผมซื้อคุณเต้ยกันนะ เชนซอ
โอเคจัดไป
รู้อะไรซื้อเลเซอร์มันก็บอกดิ เพราะว่าเลเซอร์ก็ดีนะยิงทะลุด้วย
รอบ รอบนี้เอาเลเซอร์ใช่ปะ
ใช่เรามีเลเซอร์ดีกว่า เพราะว่ามันยิงทะลุด้วยไงสายฟ้ามันยิงไม่ทะลุอ่ะ ปืนเทสลา
ไฟฟ้ามันยิงทีละตัว อ่ะเชนซอคนละอันปะ ได้ถึงประมาณคืนที่เจ็ดที่แปด เอาใครหลุด
ผมก็นะ ผมค้างๆอ่ะ ไม่ไงผมหลุดอ่ะ อ่ะแล้วคุณทับไม่ต่ออ่ะคุณทับ
เข้าห้องน้ำมาครับอันนึงครับ เล่นรัวๆไม่ได้
อ่า
ต้องพักบ้างเกมแบบนี้
อ่ะเกมท้ายแล้วป่ะ
ใช่
วันนี้รอบวันนี้ลองเลเซอร์
เล่นมากเครียด ไปเอาไปตี จี เอ็กซ์ ช้างกันดีกว่าคุณเติ้ง วันนี้ต้องขึ้น จี เอ็กซ์ แล้วไอ้ยวันนี้ต้องขึ้น อี เอ็กซ์ แล้ว ช้างอ่ะ
ไป
โอ้เพิ่งได้รับเขามาซื้อให้อ่ะ
เอา ไม่ได้ซื้อครบแล้วเหรอ อะไรวะ
มันซื้อเกินคนไม่ได้ ตอนนั้นเรามีกันสามคนเนี้ยมันก็ซื้อได้แค่
อ๋อ
คุณเขาช้าไงคุณเขาตอนซื้อเสร็จแล้วอ่ะ
สาม
อ่ะไปสี่อัน
เราเข้าช้าเปล่าคุณท็อป
เราเขาถามเรายังเล่นเพื่อนอีกอ่ะเราเป็นคนแบบนี้เนี่ย
นี่ไงจะสปินไม้เฮดเลยคุณเติ้ง
สปินไลท์ลาวอ่ะ
ใช่ จะสปินไม้เฮดไลน์เรา
โหรอบนี้อัพเลือดเหมือนเดิมดีกว่าอัพเก็บของไม่ work แล้ว เก็บของต้องอัพคนเดียวอ่ะ
เอาเก็บของ เก็บของต้องมีป้อมเว้ย
อ๋อ
ต้องมีป้อม ต้องมีป้อมหลบอ่ะ เราเล่นสายบูต้องอัพเลือด ทำไมเหมือนกูมีทหารเฉย
เพราะว่าถ้าเก็บเลือดมันก็ได้ได้กันทุกคนเลย
เฮ้ย
เก็บไอ้เพิ่มเลือดอะ
ในคนเดียวไม่ใช่เหรอ
เพิ่มเลือดได้ทุกคนครับ
อ๋อเหรอ
ถ้ามีเพิ่มเลือดอย่างเดียวอะที่ได้ทุกคนอะถ้าเป็นบัฟมันจะได้คนเดียว
เน็กเลยนะ
เรารู้เรารู้ได้ไงว่าได้ทุกคน
ทำไมคุณหมู ทำไมคุณหมูอ้วนไม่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 ขอเดินนะคุณอ้วน
ก็ ก็ผมวิ่งวิ่งอยู่แล้วเลือดเด้งอะ วิ่งวิ่งอยู่แล้วเลือดเด้งก็แสดงว่าได้ได้ทุกคนนะเด็ก
คุณอัพ regen เลือดหรือเปล่า คุณอัพ regen เลือดหรือเปล่าคุณท็อป
ไม่เอาไม่เอาเลือดเออเลย
คุณพูดอะไรเนี่ยคุณเคี้ยวอะไรอยู่
ผมจะตายยังตายเลือดเด้งไปเลยอะ
อ่าโดนซอมบี้ลุม นี่เป็นอมตะโห
ด้วยการไม่ค่อยรู้อะครับการเล่น
ได้โล่ตอนจบเกม
เฮ้ยเลเซอร์ลดราคาเลเซอร์ลดราคาแล้วก็บอกเนี่ยใครซื้อ
อย่างเดียว
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้แล้วเธอรถอยู่อะได้แล้ว
นี่ไง เลเซอร์ลดอยู่น่ะจากสองหมื่นหกอะลดมาเจ็ดพันเลยนะ
แรปเตอร์รถ
ซื้อสิ
ได้ได้กระบอกเดียวอ่ะเซ็ง
ซื้อกระสุนได้ไหมซื้อกระสุนไปสักยี่สิบนัดไป
เรายังใช้เชนซอต่อไม่ใช่เหรอรอบหน้าไหม
ใช่ อ่ะแล้วนาก็ซื้อกระสุนก็ได้ซื้อกระสุนลดราคา เราซื้อแต่ของรถดีกว่าเอาจริง
ผมว่าเราอยู่รวมกันเนี่ยเลื่อยแม่งโหดเหมือนกันเนี่ยไถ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 ไป
ๆแต่ว่ามันก็มันก็โหดเหมือนกันนะถ้ามันรุมเราเหมือนกันอะ
นี่ไง
มันก็โหดเหมือนกันนะ
ช่วยกันยิงมั่วกับมัน
นี่ไงยูสปินมาเฮไตราว
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
คุณต้องพูดว่ายูสปินมาเฮด
อยู่ดิมาแฮด ดูดิ ดูดิเลื่อยสี่
ทำไมสำเนียงเราฝรั่งอย่างวะนะคุณเต้ย
จบเลยอ่ะ
สสปินกันสปินกันสี่คนผมบอกเลยลูกข่าวกับทันฟ้าเอาจริง
เฮ้ยมันไม่ลดแล้วว่ะ
ๆอ้าวกระสุนไม่ลดเฮ้ยป้อมป้อมป้อมรถมันเนี่ยดูป้อมดิ ป้อมรถเปล่า ป้อมไม่ลด
อะไรลดมั่งอ่ะ
แอดวานซ์อ่ะจะซื้อเลยเราไม่ใช้
ไปไปเถอะ
ไปมาต่อเลย
You spin my head
ไปเรามายู ยูสปินไมเฮดไรราว
มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ
ไปลุมปั่นยูสี่คน
มาดิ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 
นี่ไง
มาดิ
ผมผมนี่เบผมนี่เบเบดพลังมังกรขาวเลย
โอ้ไปดิผมคิ้ว
ใครจะมาสู้พวกเราได้วะ
ดูลุม
วิ่งมาวิ่งมาหมาเหมือเลยสู้ไม่ได้หมดอ่ะ
อย่าวิ่งดิคุณว่าอย่าวิ่งดิโอ้
เราหมุนดิโธ่
รู้เลยเนี่ยคนเดียวเนี่ยเล่นตรงผู้หญิงเนี่ย
กระสุนเจ็ดกระสุนเดเซอร์รถอะ
เอ้ยเลเซอร์ลดแล้วเออซื้อเลย
ซื้อดิ
ซื้อแล้วใครจะใช้เนี่ยคนชนใช้แม่งต้องวิ่งออกไปอ่ะ
ซื้อเก็บไว้
ป้อมอ่ะป้อม
เดี๋ยวรอตั้งปั๊บก่อนไง
ป้อมรถป่ะ
ซื้อสักสามซื้อไว้เผื่อสามหมื่นก่อน
ซื้อปืนอีกกระบอกว่าแล้วก็
ซื้อไปเลยเยอะพอเรา
ปืนไม่ลด
ก็ได้นะ
เอาป้อมตั้งปืนเลเซอร์เลยดีกว่าผมว่า
ซื้อกระบอกไม่ได้เราเราลดดีกว่า เออเราลดดีกว่า ไม่คุณเติ้ง ถ้าถ้าสร้างป้อมเราใส่
ป้อมใช้ปืนไปส่วนเราก็ใช้เนี่ย เรื่อย
ถ้าปืนเลเซอร์ผมว่าเรายิงเองดีกว่านะเพราะว่าถ้าบนบอทยิงเองอะมันจะไม่ทะลุไงมันจะเล็งยิงทีละตัว มันไม่หามุมยิงอ่ะ
เอ๊ะ อ่ะจัดไป next night
ไปสปินมาเฮดต่อ
เอ้ยรวมกลุ่มกันไว้
อ่าสปินมาเฮด
หมุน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 
หมุนหมุน อนาล็อกพังแน่วันเนี้ย
หมุนหมุน
ผมบอกเลยอนาล็อกพังแน่ ตอบเลย
เป็นสีอะไรเนี่ย
อ้าวอ้าวคุณอ้วนตาย
เป็นสี
อ้าว
อ้าวอ้าวเป็นเลเซอร์มาใช้ดิครับแบบนี้
ทำอะไรได้ไงผมโมตาย
เฮ้ยคนหมุนไม่พอคนหมุนไม่พอ
เอาตายหมดเอา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้คุณอ้วนตาย damage ขาดโอ้ยโอ้ย
เลเลเซอร์ยังเหลือนะเอาเลเซอร์มายิง เลเซอร์ยังเหลือนะ
เอ้าผ่าน
เลเซอร์ยังเหลือนะถ้าใกล้ตายก็เอาเลเซอร์ดีกว่ามั้ง
ได้นั่นด้วยอ่ะ
เราไม่ใส่ชุดสวัสดอ่ะคุณอ้วนเราไปเล่นตัวผู้หญิงมันบอบบางมันก็ตายง่าย
ชนะสิบคืน
เอาอะไรต่อ
ไอ้ป้อมลดราคานะป้อมลดราคาป้อมไม้ธรรมดาลดราคา
เอาดิ
ซื้อวางก่อนไหมให้เบิร์นมันกัดเล่นก่อน
ได้ สัก
ซื้อสักยี่สิบอันไหม
ซื้อป้อมให้คุณอ้วนแอบหน่อยเดี๋ยวคุณอ้วนตาย
เอา แย่งกันอีก เอาหมดแล้ว ซื้ออีกซื้ออีก
จัดไปจัดไป
ซื้อเหลือสี่หมื่น
เรื่อยอย่างเดียวนี่แม่งก็สิบคืนสิบเอ็ดคืนได้อยู่นะ
พอแล้วมั้งเออเอาเนี้ยก็ไอ้ บังเกอร์อะ
อืมไป
บังเกอร์บังเกอร์ มันเรียกบาริเคดมันเรียกบังเกอร์อะไร
ปืนเลเซอร์เหลือนะ ปืนเลเซอร์เหลือกระบอกนะใครใช้ อันนี้ผมใช้เองก็ได้ กระสุนสี่ร้อยกว่านัดยิงยิงไปเถอะเอาจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวทั้งให้เดี๋ยวทั้งให้
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ไงผมผมยิงให้อยู่ สวยแล้วมันว่า
โอ้โหเรื่องไม่ตกเลยวะ
นี่ไงเลเซอร์แรง
ซื้อเลยไม่ได้เลเซอร์อีกกระบอกอะ
ไอ้ป้อมไม้ลดนะ ราคาลดยังไงราคาไม่ลดอะแต่ว่าซื้อได้นะ ซื้อได้สองกระบอกเลย
เฮ้ยอันนี้ไอไอ อโมเลตรถว่ะ
นี่ซื้อเลยซื้อเลเซอร์อีกสักสองกระบอกไหม คุณแจ้ง
จัดไป เซอร์มันไม่ลดราคาเนี่ย
อืมก็มันลดราคากันได้งั้น
เทสลารถอยู่อะ
แต่เทสลามันจะมันจะแย่งกระสุนกับกับเลเซอร์นะครับถ้ามัน drop ตามที่คุณอ้วนบอกนะประมาณนั้น
อืมเอาคุณอ้วนบอกอะ สั่งยิงก็ได้เราเล่นแค่สองปืนไงมันก็แชร์กระสุนกันอะสองอย่างอะ
นั่นสิ นั่นซื้อเทสลาครับสองกระบอกแล้วก็เลเซอร์สองกระบอกไหมผมว่าได้อยู่นะ
เออ ล่าสองกระบอกเลเซอร์สองกระบอก
โอเคงั้นซื้อเทสลานะครับ อ่าผมซื้อสองกระบอกกระสุนสักเท่าไหร่ดี สักร้อยก่อนไหม
จัดไปฮะ
อ่ะ เทสลามีสองนะครับใครจะใช้ก็ใช้ไปคุณเติ้ง
ผมเลื่อยอย่างเดียวอะตัวนี้เลื่อยโหดสุดแล้ว
ผมอัพ speed มา speed กับเลือดอะผมว่าเล่นเรื่อยอย่างเดียวเลยเนี่ย
ผม ผมเอา reload มา reload กระโดดเหมือนเดิม
เลื่อยยาวๆเลื่อยยาวๆ
นี่ไงกระสุนเลเซอร์กระดอบเนี่ย
อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยตายตายตาย
ผมมาช่วยแล้ว
ไม่เลเซอร์อะไรเลเซอร์อะไรคุณคุณว่า
ตายว่ะ
เลเซอร์ดีกว่านวดเลเซอร์เลเซอร์ ยิงงูดีกว่า
ข้างล่างมีเลือดอยู่นะข้างล่างมีเลือดให้เก็บนะ
โอเค
คืออะไรจัดไป
เลเซอร์ไม่ลดสักที
ป้อมพังยับเลยฮะ ป้อมลดราคาด้วย
ซื้อสิฮะ เราไม่ต้องสร้างไกลกันได้นะเราสร้างกันอยู่แค่ตรงเราเนี่ย
โอเค
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งฮะ
ใช่ครับเก็บไว้เก็บไว้ตาหน้า
ไปเก็บตังค์ซื้อเลเซอร์ดีกว่าอีกบอกหนึ่งเพราะว่าจะได้มีครบสี่คนนะครับ นี่พวกคุณยังถือเรื่อยอยู่เลยนะ
ใช่สายเรื่อยไงสายโหด
เออ ยังยังได้อยู่เรื่อยเรื่อยยังได้พวกตัวเล็กๆได้อยู่
สายเรื่อยสายเรื่อยสายเรื่อย
เนี่ยผมยิงเสืออะไรกันนะยิงเสือสามหัวแล้วกัน เขาเรียกเสือไปแล้วตัววะ เราไปเรียกเสือสามหัวเจอเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ผ่านแบบงงง
ไปผมซื้อ
กระสุนเทสลาลดอยู่อะ
ผมซื้ออันนี้เลยเลเซอร์แล้ว
สลับฟันปลาให้ซอมบี้งง
เออถ้าเราสร้างแบบเต็มแมปเลยป่าวะจะเดินซอมบี้จะเดินไงวะ
เออก็ได้นะลองลองไหมลองไหม
เนี่ยสร้างมาเรื่อยๆเนี่ย
ลองไหมล่ะ เราเราลดราคาเราลดราคาซื้อทีเดียวเราลดราคาก่อนไหม
สุดท้ายเรา
ซื้อทีเดียว
เราเนี่ยเดินลำบากเอง
เดินซิกแซกกันแน่นอนอ่ะ
มีที่หลบให้เราเยอะนะ คือถ้าเราสร้างป้อมที่แบบหนาๆใช่ปะแล้วแบบ
ใช่มันหลบได้เยอะนะ
พอมันพังมาได้ชั้นหนึ่งอ่ะมันก็ทะลุถึงเราเลยไง อันนี้มันไม่ทะลุไง
ใช่
อันนี้มันจะแบบแค่
สร้าง
ได้ใช้ลากคอยก็ได้นะ
ได้ไหมอยู่คนละมุม
ปืนอะไรก็ได้นะผมซื้อปืนอะไรครบแล้วอะกระสุนก็ครบแล้ว ใช้ปืนอะไรก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะ
ประหยัดอะ
กระสุน กระสุนเราเหลือยิงเหลือใช้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยโอ้ยไม่อยู่ก็ตีแรง
ถ้าเราออกไปนอกป้อมมันจะมาลุมเราเลยเว้ย เดี๋ยวแบบมาจากทุกสารทิศเลย
ใช่ ถ้าเราอยู่ข้างในมันจะมาเทียตัวเทียตัวมาหาเราแบบไม่เยอะไม่เยอะ
อยากกินมา อยากกินเรา
ผมเอาเลเซอร์ยิงอันนี้อยู่กากอย
กูว่าหมาอยู่
เราต้องหา
โหได้โล่แล้วได้โล่แล้ว
เฮ้ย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 อย่าลุมกูดิวะ เฮ้ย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 
เราต้องยิงเป็นเส้นตรงนะต้องยิงเป็นเส้นตรง
ต้องแทงไม่จริงอ่ะนี่คนแทงจริงไม่ต้องไปตายนะ
ใจเย็นลูก
ไม่ไหวแล้วก็ต้องเข้าอ่ะ
ไปสร้างเต็มแมปเลยถ้างั้นอะ
ครับลูก เลเวลอัพครับ
ไปซื้อกระสุนไหมฮะ
จัดไปฮะ
กระสุนมีอย่างละสามอย่างละสามกว่านะประมาณนี้ก็เยอะแล้วนะ
เงินเรานี่เยอะมากเลยเนี่ยเราใช้แต่เลื่อยเนี่ย
ใช่แล้วแล้วกระสุนแล้วแล้วปืนเราก็พอนะปืนเราพอคนเราอะ
เงินแถวบ้านอ่ะสร้างป้อมได้เพียบอ่ะ
ตามซื้อป้อมเลยนะ
ไอ้ผมว่าผมว่าข้างในอะเป็นเป็นรั้วไม้ก็พอมันข้างนอกเป็นรั้วรั้วรั้วเราเหล็ก
เดี๋ยวสร้างสลับฝั่งเงี้ยแต่ไม่ต้องยาวแล้วผมว่า เป็นแบบสี่เหลี่ยมอ่ะ
สุดแล้วอ่ะสุดแค่ตรงนี้แล้วอ่ะนี่ชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออเนี่ยเอาดับสายตาหน้าจอเราเนี่ยเออเออแค่นี้พอละ
เนี่ยนี่ชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
คืออะไรให้เรามองเห็นใช่ไหม
อืม เอาเลยปะ เงินเหลือเยอะมากอะ
อะไรฮะ เก็บไว้ซื้อกระสุนไงแกก็มาซ่อมแซมด้วย
ไปเลย
ซื้อกระสุนแล้วก็ซ่อมแซม
ไปเลยนะ
มันพร้อมยังวางอยู่เลยอะ ไปไปเลยก็ได้
ผมเปลี่ยนเป็นปืนบ้าง
จะใช้ลากคอดีกว่ายิงง่ายกว่า กูรัวไม้พังไวมากเลยอะเราใช้รั้วเหล็กดีกว่านะรอบหลังนะ รั้วไม้พังไวมากเลย
โอ้ยกอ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 ย
คุณครับเราเราเรา กอยเอาเอากอยเอากอยก่อนเอากอยก่อนลุมกอยลุมกอยครับ
กอย
ลุมกอยลุมกอย เนี่ยกอยตายแล้ว
หมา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 แดง
ผมผมยิงแนวเฉียงเลย
อ่ะหมาแดงตายแล้วตัวข้างล่างมีตัว
ยิงเป็นแนวเฉียง
อ่ะ
ยิงอยู่อะ ล่างขวา
ขวาตัว
แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วมันก็ใช้ลากคอยยิง
โอ้นี่เพิ่งด่านสิบห้าเองวันเนี้ย
ใช่ไอ้จุดงานสิบห้า
นี่งานด่านหน้านะเดี๋ยวยมทูตจะมานะครับเราสร้างดีๆเลยไหม สร้างหนาๆนะเพราะเดี๋ยวยมทูตจะมาแล้ว
รั้วสายฟ้าเลยไหม
จัดไป เออรถสายฟ้าเป็นไง จัดเลย
นี่กระสุนแต่ลากคอยรถอะซื้อก่อน
ผมว่าไอ้รั้วไม้รั้วไม้นี่ก็ประมาณรั้วระเบิดอะเพิ่มสองร้อยได้รั้วระเบิด defense พอๆกันอะ
ซื้อรั้วเหล็กไหมครับเอามาวางอะรั้วแดง รั้วไม้มันพังง่ายนะคุณท็อป โดนตีทีเดียวก็พังแล้วอะ ซอมบี้ธรรมดา
ผสมผสมกันไป แต่ว่ามันก็ดึงเวลาให้เราได้ยิงหน่อย
รู้เราจะ เราเราจะซื้อเลยไหมไอ้พวกไอ้พวกรั้วแรงอะ
อืม
เราจะเราเราลดราคา
ซื้อเลยครับซื้อเลย
ซื้อเลยเรารวยแล้วเราใช้แต่เลื่อย
ซื้อสักยี่สิบอันกันแล้วกันนะ ยี่สิบอันเนี่ย นี่ไง
ใช้แต่เลื่อยมาประมาณสิบสิบกว่าคืนอ่ะ
ไอ้นี่มีเต็มเลยแลนด์ไมน์เราเก็บกล่องมาได้เพียบเลยสี่สิบอันวางไม่ให้หมดเดี๋ยวไม่ได้ใช้
ใช่ วางไว้เยอะ
เดี๋ยวไม่ได้ใช้
ๆไอ้ระเบิดเราวางไว้ด้านในไหม
ผมเดินตามเก็บกวาดของคุณท็อปดีกว่าคุณท็อปวางไงเดี๋ยวผม เฮ้ยเดินมาเดินมาทำไมเราไม่ทำอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วผมวางเสร็จแล้วผมวางไอ้ทุนสี่ร้อยนี่ไง แค่นี้ก็สี่พันห้าพันแล้วเนี่ย จะไว้ค่าทุนเนี่ย ทางยี่หาย
อันละสี่ร้อยอ่ะสิบอันก็สี่พันอ่ะ แต่มันแรงอยู่นะทุนเลย
ผมเห็น มีช่องหนึ่งแม่งวางเป็นเป็นช่องให้ซอมบี้ไหลเข้ามา
ลองดีโถเราไม่ลองมั้ง
ไว้พรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ขี้เบื่อแล้วเนี่ย
บอกแล้วเกมพวกนี้แม่งเล่นได้แป๊บเดียวเล่นนานไม่ได้เดี๋ยวเบื่อ
อืม
ไปเลยป่ะ
เอาเอาเลยไหม
ไอ้นี่โถ
เงินเหลือแปด
ไป
รออะไรอ่ะ
พันซื้ออะไรกระสุนซื้อยัง
เลยเนี่ย
ไปแล้ว
กระสุนซื้อแล้วกระสุนเพียบ โอ้ใครจะมาถึงเราวะเนี่ยตรงๆยังหาซอมบี้ไม่เจอเนี่ย ไหนไหนยมทูตมายังเราไปเราไปลุมลุมเราไปลุมยมทูตไหม หายมทูตกัน ไปลุมดีกว่าเราอะ อุ้ยเสือหนีเสือหนี สเปนสเปน
ตุมตาบอะ ล่างล่าง
นี่ไงคาคอยคาคอยครับ
เดี๋ยวมันพูดมามุมขวาบนไอ้มุมซ้ายบนเนี่ย
โอเคมาได้มาได้
จัดเดจัดเดจัดเดลุมสี่เลยลุมสี่เลยโอ้โหอย่างไวอ่ะ
ไปเลยมาลุมสี่
หมาแดงซ้ายล่าง
นี่ไง
ผมว่าเราต้องแบบช่วยกันลุมสี่อ่ะแป๊บเดียวอ่ะ
ครับ คือมันตีแรงอะมันจะตายแล้ว ผมอยู่ข้างในแล้ว
ผมเก็บเลือดให้
หมดแล้วหมดแล้วเตือนแรงหมดแล้วเหลือแล้วธรรมดาแล้ว
เฮ้ยเราจะสองล้านได้นะเราเอาแผ่นนี้ไปเลย
โอ้จังหวะนี้เรื่อยก็มาเรื่อยก็มาจังหวะนี้งัดไปดิงัดไปดิโอ้โห
ตายแล้วเนี่ย คุณอ้วนไอ้คุณท็อปจะตายแล้วนะ
โอ้ยชิวๆเรื่อยยังเหลือเยอะโอ้ยเรื่อยไปดิเรื่อยไปดิ
เฮ้ยอาร์มเล็ตลดราคาซื้อดิ มาซ่อม
ซอมบี้งงไม่รู้จะตีเข้าช่องไหน
หลายช่องเหลือเกิน
เอ้ยได้วะ ค้นพบโดยบังเอิญนะ บั๊กของเกมนี้ครับผม ซอมบี้จะตีป้อมนะไม่ได้มาตีเรา
ชื่อเกมมันก็บอกอยู่แล้ว defense อ่ะ defense ตัวเองอ่ะไม่ใช่ defense ป้อมอ่ะ
ได้ landmine ไปสี่อันวางเล่นเลย
อ๋อไอ้สายไฟสายฟ้านี่จะมีสายไอ้ไฟเหลืองเหลืองเนี่ยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
จะช็อตซอมบี้เหรอ
ก็คือมี damage ได้เฉยอ่ะอืมซอมบี้เดินแล้วก็เลือดไหล หลังๆไม่ไม่ไม่ค่อยตายแล้วนะ แรกๆอะตายอยู่
มันก็ได้อยู่นะคุณว่าเราเอามาเก็บไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
แรกๆนี่ อืม
คือเราเรา
แต่หลังๆตัวเล็กๆมันก็ มันก็ช่วยเราได้
แล้ว
มันเสีย
เยอะอ่ะ
เราวางระเบิดแลนด์ไมล์สลับฟันปลาไว้อย่างงี้มันเข้ามามันก็ตูมตูมตูมนะ
เวลายิงเราอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
อืม
เจ๋งไงแผนนี้สุดยอด
ถ้าเราแบบยิงตัวใหญ่ๆตายนี่แบบแป๊บเดียวอ่ะ
จริงๆไม่หาซอมบี้ไม่เจอนะเว้ยไม่รู้แม่งอยู่ไหน
มันไม่ยากอ่ะ
<laughs> ซอมบี้มันเข้ามาไม่ได้
อย่าว่าแต่ซอมบี้เราเดินเองเดินลำบากเลยเนี่ย
ดูผมวางเลย คุณเติ้งดูผมวางเลย
โอ้ยหมดหมดตังค์แล้วเอายัง
เอาหมดแล้วเนี่ยวางไม่ได้แล้วหมดแล้ว วางไม่ได้แล้วครับไปเลยครับ
ไปเลย
วางไม่ได้แล้ว วางจนวางไม่ได้แล้วอะ โอ้โห
ครับแต่บ้านอย่าลืมซื้อกระสุนนะเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าต้องซื้อกระสุนแหละ จะชนะไหมเนี่ยรอบเนี้ย
แม่ง น่าจะชนะแต่ป้อมน่าจะพังเยอะ
ใช่ พวกกว่าจะไปถึงมอนนะพวกกว่าจะไปถึงซอมบี้ซอมบี้ก็ตีป้อมพังมาอันหนึ่งอะเอาจริงๆอะกว่าจะได้ไปถึงอะ
อืม ตากอยมาซ้ายล่าง
ขวาล่างก็มาครับ ไอตัวเล็กมันก็น่ากลัวอะไรอะผมผมกังวลในตัวใหญ่ๆแล้วก็มันตีป้อมแรงอะ
แต่ตัวเล็กมันเยอะเฉยๆนะถ้าเก็บตัวใหญ่ได้
ใช่ ตัวใหญ่มันตีป้อมแรงกว่า อย่างถ้าเราอยู่สี่คนอะรุมตีอะก็เดียวแหละ
บนบนบนสอง
มาแล้ว
กากอยก่อนคุณอ้วนตรงกลางอ่ะ
มันเล็งไม่ได้เว้ย เหมือนเป็นล่ามันไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ยใครเก็บได้ผลหน่อยลูกผมจะตายแล้วอะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ผมออกไปเก็บเลือดให้ หายออกไปไม่ได้ อืมแม่งมาขวาง
ซ้ายซ้าย
ไปยมทูตละข้างล่างเลยข้างล่างเลย
ซ้ายหมาซ้ายหมา
ยิงให้อยู่อะ รุมยิงอยู่
ไหนโยมทูตอยู่ไหน
ตายแล้ว
แป๊บเดียวตายแล้วตายแล้วแป๊บเดียวเอง
หมาซ้ายหมาซ้ายคุณอ้วน
โอเคเลือดเต็มอ่ะ
ไอ้บนบอกด้วยดิบน
เอาผ่านเฉยแต่ป้อมป้อมป้อมหายเรียบเลยอะ ป้อมหายเกินครึ่งอ่ะ
โอ้ยอีกคืนเดียวนี่ก็เท่าคุณอ้วนแล้วเนี่ย
ไปเราเอาไปเจอ
นี่คือที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่น่าจะสิบเจ็ดสิบแปดแล้วเนี่ย คะแนนมันล้านห้าแล้วอ่ะ
ได้
น่าจะสิบแปดสิบเก้าแล้วอ่ะ
เดียวน่าจะเท่ากันเนอะ
ไปฮะอย่างละสามร้อยก่อน ผมวันนี้น่าจะพอนะ
กระสุนมี
กระสุนอย่างละสามร้อย
กระสุนมีป่ะโอเค
คนนี้ซื้อแต่ไอ้ป้อมอะป้อมมาวาง ซื้อให้หมดอะ เรารวย
แลนไมเล
อ่าฮะพร้อมละเงินหมดแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าวหมดแล้วอ่ะมีมี
แลนมาสองเลย
แกะมาวางตรงนี้นะดิเนี่ยตรงนี้ยังโบอยู่เลยเนี่ย
โอเคฮะ แกะตรงไหนดี
เดี๋ยวแกะแกะตรงนี้ออกสักสองอันก็ได้
ไม่เดินเป็นมันไม่เดินเข้ามาหรอกคุณท็อปมันเดินขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันโบอยู่อ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้กันแล้วครับตรงนี้กันแล้ว ตรงเนี้ย
อ่ะ ไป น่าจะได้แล้วครับ
ไป
ไปไหน
ซอมบี้แม่งเลือกมาไม่ถูกเลย
ซอมบี้อยู่ไหนวะเนี่ย เราเราอยู่สี่คนอะลมยิงดีกว่าเราอะ
ตัวโหดโหดมาไหนปะ
เออผมดูฮะ แต่ว่าเดินยากโคตรเหรอคุณคุณโตคุณเตย เดินยากโคตร ซิกแซกอะ
ผมเดินชินแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นนักบอลนี่ก็คือแบบซ้อมหนักมากเลยนะวิ่งซิกแซกอะ เดี๋ยวมันพูดจะมาตอนไหนอะ
เอื้อตายเลย
รอยมาทูตอยู่ อ้าว
ไม่
ขวาบน
คุณม่วนตายละ
ทำไมไดเซอร์ไม่รู้สึกมันแรงเลยเนี่ย
ขวาบนมีหมามาสามตัว
ที่เรายิงไม่โดนเนี่ย
กากอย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  กากอยก็มาแล้วไหมฮะ มันผิดนะ
มาเยอะจัด
กากอยก็มาก่อน เรียกกากอยล่างอีกตัว
เก็บดาวดิเก็บดาวแล้ววิ่งหนี
มันตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วโดน
เฮ้ยมาทูตจะมาทูตจะมาทูต มาทูตจะมาทูต
โดนหมาสามตัวฆ่าไอ้สองตัว
มาทูตตายแล้วเดี๋ยวกากอยเอากากอยก่อนนะ
เอื้อโอ้ยโดนโอ้
อุ้ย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 ออกไม่ได้
แล้ว โอ้ย
โอ้
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ โอ้ยใครอยู่ในป้อมวะเนี่ย
ผมเอง
สิบแปด
ตายแล้วสิบแปดคืน อะไรวะ
ทำลายสถิติเดิมหนึ่งคืนครับ เก้าสิบเจ็ด
ผมต้องตายไวอ่ะผมต้องตายไวมันก็เลยจบ
โอ้ โอเค
อ่า
โอ้โหไม่ไม่ตายมันก็เอาไม่อยู่
ไปก่อนฮะลาท่านผู้ชมไปก่อนละ เหนื่อยแล้ว